มวยไทย7สีวันอาทิตย์ที่ 28 สิงหาคม 2559 เวลาประมาณ 13:15 น.คู่ที่ 1 มวยรอบปูนเสือพิกัดน้ำหนัก 114 ปอนด์มังกรทองศักดิ์บุรีรัมย์มวยจังหวะเตะต่อยฝีมือพอได้ครบเครื่องเข่าในเหนียวแน่นมีขวางหน้าดันแทงดันเสียบแข็งแกร่งแข็งแรงปอดใหญ่ปลายแรงกระดูกการผ่านมวยดีอาวุธมวยมีน้อยกว่าต้นต้นน่าจะโดนจังหวะสองก่อนปลายบทเบียดไปแล้วมองว่าดูดีกว่าได้เปรียบรูปร่างด้วย จะชนะกาก้าแป๊ะมีนบุรีมวยจังหวะเตะต่อยถนัดขวาฝีมือดีครบเครื่องเตะขวาได้หนักแรงคล่องแคล่วว่องไวเข่าในเหนียวแน่นปล้ำรัดมัดตีเก่งแข็งแกร่งแข็งแรงเหลี่ยมเชิงมวยดีสมองมวยดีอาวุธมวยหลากหลาย แต่เสียดสีการไปมองว่าการยืนระยะเป็นรองเสียเปรียบรูปร่างด้วย คู่ที่สองมวยรอบปูนเสือพิกัดน้ำหนัก 114 ปอนด์ไม้โท ศิษย์กำนันใหญ่มวยจังหวะเตะต่อยฝีมือดีครบเครื่องเข่าในเหนียวแน่นมีขวางหน้าดันแทงดันเสียบแข็งแกร่งแข็งแรงปอดใหญ่ปลายแรงอาวุธมวยหลากหลายคล่องแคล่วว่องไวเหลี่ยมเชิงมวยมองว่าเป็นรอง เดินเข้าหาคู่ชกเมื่อไหร่น่าจะลำบาก จะแพ้สายฝน รัตนภานุมวยจังหวะเตะต่อยฝีมือดีครบเครื่องถนัดซ้ายเป็นมวยรูปร่างสูงยาวเตะซ้ายได้หนักหน่วงรุนแรงเข่าในเหนียวแน่นปล้ำรัดมัดตีเก่งวงในมีเหลี่ยมพลิกตีแข็งแกร่งแข็งแรงปอดใหญ่ปลายแรงคล่องแคล่วว่อง วออาวุธมวยหลากหลายเหลี่ยมเชิงมวยดีกว่า